มันยืนสไลด์หนอนนะครับ นี่นะครับ สไลด์หนอนนะครับ เฮ้ยทำอะไร ทำอะไรไอ้ฮา เอาลุกเลยลุกเลยลุกเลยเช้าแล้ว เช้าแล้วเช้าแล้ว ไอ้นี่ ไม่ดีเลยทำอย่างเงี้ย เออ ข้าเป็นผู้ชายอ่ะข้าไม่เท่าไหร่หรอกแต่ถ้าเกิดสมมุติว่ามันมีต่างชาติมาฮะ เอาทิศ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  รบกวนหน่อยคนละครึ่งทาง อย่านะถ้านักท่องเที่ยวมาอย่าทำอย่างนี้นะเว้ย ข้าเป็นผู้ชายข้ารู้แหม โอ้โหเฮียแม่สุดยอดเลยชักว่าวครับชัก